จบกันไปอย่างยิ่งใหญ่กับงาน DMD LINE UP 2025 รวมซีรีส์แกะกล่องใหม่จากบ้านดูมันดิ โดยคุณออปชั่นผู้บริหารค่ายนำทีมนักแสดงร่วมส่งความสุขให้กับแฟน ๆ ได้ฟินกันตลอดทั้งปี ประเดิมเรื่องแรกด้วยกี่หมื่นฟ้า Special Your Sky of Us ทำเอาแฟน
ที่
ๆ กรี๊ดกันสนั่นฮอลเราจะได้เห็นความหล่ออันตรายของพี่หมื่นฟ้าและความน่ารักของน้องที่รัก
เพราะ
ที่จะมาสร้างความสดใสให้กับคุณในช่วงซัมเมอร์นี้มาด้วยซีรีส์พีเรียดที่ทุกคนกำลังรอคอยอย่างพบเธอนำแสดงโดยเน็ตเจเจและลาเต้คิม
ตาม
รับรองว่าเวอร์ชันนี้ครบรสทั้งดราม่า comedy และโรแมนติกแน่นอน ต่อกันด้วยเรื่องที่ 3 อย่างที่ 3 ของเธอจากคู่ขวัญตลอดกาลแม็กและนัทที่จะมาเติมเต็มความอบอุ่นในหัวใจด้วยบทบาทใหม่ๆการันตีความสนุกจากนิยายขายดีที่สำคัญแฟนๆ
ใหม่ และ
พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าคาแรคเตอร์ตรงปกมากทำเอาชาวติดฝนลุ้นกันอยู่นานกับเติ้ลและเฟิร์สวันสุดท้ายมงลงแบบไม่ต้องเดา เพราะเจ้าของช่องคอนเทนต์ดังอย่างวัดอีฟมารับบทอินทัชตากล้องสุดหล่อที่จะมาช่วยน้องชอบคุณเอาคืนแฟนเก่า ในซีรีส์เมื่อผมอยากเป็นยูทูบเบอร์แข่งกับแฟนเก่า เป็นอีกคู่ที่ฮอปมากพอหลังจาก pilot on air ก็ได้รับเสียงกรี๊ดในฮอลล์สนั่นหวั่นไหว กับบทบาทนักแสดงนำหลักเรื่องแรกของอูอูและ
เซฟ
ในซีรีส์เรื่อง Mr. Fanboy รักสุดใจนายแฟนบอยประกบรุ่นพี่มากฝีมืออย่างเจมส์สุ
พร้อม
เตรียมมาครองแฮชแท็กทั้งแอปดำเร็วๆนี้ จะป๋อตีตีหรือตีตีป๋อใครก็อยากมีด้วงเป็นของตัวเอง การันตีความเขินจากบทใกล้ใจพันลี้ในกี่หมื่นฟ้า ครั้งนี้ทั้งสองคนรับบทนักแสดงหลักอย่างเป็นทางการ
ฟ้า
แค่ pilot ยังน่ารักขนาดพี่สาวของทั้งป๋อและตีตีอดใจรอกันอีกนิดนึงนะ
นี้
รอบนี้ ผมขอไม่เลือก
ทำเอาขนลุกไปตามๆกันกับซีรีส์แนวใหม่จากบ้านดูมันดิพร้อมนำนักแสดงมากฝีมือทั่วทุกวงการมาร่วมกันฟาดฟันอารมณ์นำแสดงโดยทอมมี่สิทธิโชค
อารมณ์
ฉีกกฎเกณฑ์เดิมๆกับการเกิดใหม่ร่วมรุ้นไปกับพวกเขาได้ใน
ร่วม
Restart
และเกมรอบเนี้ย ผมจะพังแม่งให้หมดเลย
ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่
นอกจากจะมีซีรีส์แนวใหม่ที่น่าสนใจแล้วมันดิยังเสิร์ฟไม่หยุดกับเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่รักฮักอีหลี
ดู มน
The Musical นำแสดงโดยนุนิวชวรินทร์ขวัญใจมหาชน ที่ไม่ว่าจะร้องเต้นหรือเล่นบทบาทไหนๆก็เอาอยู่ และแน่นอนว่ามีหนูก็ต้องมีครั้งนี้ซีพฤกษ์รับบทลูกเศรษฐีที่ต้องโดนระเห็จมาอยู่บ้านนาเพื่อพิสูจน์ตัวเอง
เนี่ย
จนมาได้พบกับน้อยแม่ค้าส้มตำร้านดัง
ลูก
อ้าว
ประจำชุมชน
เอาอีหยังดีครับมื้อนี้
เรื่องราวป่วนมันฮาจะเป็นอย่างไร ติดตามได้ในมนรักฮักอีหลี The Musical ค่ะ
ทุกๆ100 ปี
จากอีสานบ้านนาเราข้ามกันมาที่ฝั่งของโลกเวทมนต์เปิดประสบการณ์ใหม่ของซีรีส์แห่งจินตนาการ
เหล่าพ่อมดแม่มด ในโลก จะต้องลงไปทำภารกิจ ที่โลกของคนธรรมดา
เมื่อเหล่าพ่อมดต้องตามหารักแท้เพื่อลบคำสาปใน
เพื่อตามหารักแท้ ตน
Magic Lover แค่เห็น pilot ก็บอกได้เลยว่าอมยิ้มไปกับความน่ารักแสนซนของพ่อมดทั้ง
วิเวียน เดริส อาเฟีย
3 ที่จะมาเสกคาถาให้หัวใจได้ว้าวุ่นกันแน่นอนนำแสดงโดยโทมัสก้อง เก่งน้ำปิง และจิมมี่อมกิจ
ไม่มีใครมาหรอก เหลือแค่พวกเรานี่แหละที่รอดอะ
ข้ามมาอัปเดตในฝั่งโปรเจกต์ของก่อนหน้านี้ บอกได้เลยว่าแฟนๆ ไม่ต้องกังวล เพราะซีรีส์หลายเรื่องอยู่ในช่วงขั้นตอนสุดท้ายของการผลิตแล้ว ตัวอย่างเช่น Zomvivor ที่ถือได้ว่าเป็นโปรเจกต์สุดท้าทายของทางค่าย ดูจากคลิปใหม่ที่นำมาเสิร์ฟให้กับแฟนๆ ได้รับชมแล้วค่าทุกการรอคอยแน่นอน
คุ้ม
อีกหนึ่งเรื่องที่เป็นกระแสแรงข้ามปีกับซีรีส์แนวลึกลับพิศวงอย่างเขมจิราต้องรอดนำแสดงโดยเก่ง
ปี
น้ำปิง เติ้ลและเฟิร์สวัน ซึ่งตอนนี้การถ่ายทำคืบหน้าไปมาก แฟนๆ อดใจรอกันอีกไม่นานค่ะ
เราในนามของเจ้ามหาชีวิตขอประกาศให้
และปิดท้ายด้วยซีรีส์ฟอร์มยักษ์ที่เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่ทางบ้านดูมันดิเคยทำมากับข้ามฟ้าเคียงเธอไม่ว่าจะเป็น
ทั้งสามตระกูลส่งทายาทให้ทีม ผู้ชงพิสุทธิ์ ทวิตเมธา
location setting ฉากต่างๆ
คณินอัศวเทวาทิน
ก็ล้วนทุ่มเทคุณภาพทุกซีนทุกขั้นตอนกันเลยทีเดียว พร้อมนักแสดงเบอร์ต้นอย่างซีพฤกษ์และนูนิว ที่จะมารับบทบาทราชวงศ์ผู้สูงศักดิ์แห่งเอมาลี จะได้รับชมกันตอนไหน ฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ ถึงจะบอกว่าสุดท้ายแต่ก็ยังไม่ท้ายสุด เพราะดูมันดิเซอร์ไพรส์แฟนๆกับอีก 2 ซีรีส์ที่เรียกเสียงฮือฮาเป็นอย่างมากกับเขาชื่ออันวานำแสดงโดยโทมัสและก้อง รวมไปถึงซิทคอมอารมณ์ดี DMD หอตัวดี ที่แค่เห็นโปสเตอร์ก็ฮาน้ำตาจะไหล เมื่อทุกอาชีพต้องมาอยู่หอเดียวกันจะเกิดอะไรขึ้น ไม่เสียชื่อค่ายแห่งคอนเทนต์นักแสดงละครคุณธรรมจริงๆ เต็มอิ่มจุใจกันไปแล้วกับทุกเรื่องในงาน DMD LINE UP 2025 เพื่อนๆชอบเรื่องไหนมาคอมเมนต์บอกกันบ้างนะ